สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องน้ำแรงน้ำค่อยนะคะ อุปกรณ์นะคะ เรามีแค่สี่อย่างนะคะเด็กๆ ได้แก่หนึ่งนะคะ ถาดรองน้ำนะคะ สองนะคะ หมุดนะคะลูก หรือว่าเข็มนะคะ ที่มีปลายแหลมๆนะคะจำนวนสองอันนะคะ ต่อไปปากกาเมจินะคะ แล้วก็น้ำค่ะ วันนี้คุณครูผสมน้ำนะคะ แล้วใส่สีผสมอาหารด้วยสีฟ้านะคะ น้ำก็เลยออกมาเป็นสีฟ้าๆค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเขียนเลขหนึ่งนะคะ ไว้บนขวดก่อนนะคะเด็กๆ หนึ่งค่ะ ข้างล่างเราจะเขียนเลขสองนะคะ สองค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะใช้หมุดนะคะ เจาะลงไปตรงเลขหนึ่งนะคะ คุณครูยังไม่เอาออกนะคะลูก และใช้หมุดอีกตัวหนึ่งนะคะ เจาะลงไปตรงเลขสองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ จะมีหมุดสองตัวนะคะ บนขวดเรานะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูจะดึงหมุดตัวที่หนึ่งให้เด็กดูก่อนนะคะ ว่าน้ำจะเป็นอย่างไรนะคะ น้ำหยดออกมานะคะ ทีละหยดนะคะลูก ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดฝาขวดนะคะ ต่อไปนะคะ ครูดึงหมุดตัวที่สองค่ะ เด็กๆเห็นน้ำที่ไหลออกมาไหมคะ น้ำนะคะ ในหมุดตัวที่สองนะคะ ไหลออกมานะคะแต่ในหมุดตัวที่หนึ่งตอนนี้ยังไม่ไหลออกมานะคะ ต่อไปคุณครูจะเปิดฝาขวดแล้วนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าน้ำนะคะ เลขหนึ่งหรือเลขสองไหลแรงกว่ากันนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ น้ำนะคะ เลขหนึ่งไหลเบานะคะน้ำเลขสองไหลแรงค่ะ เดี๋ยวครูขยับไปใกล้ๆนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ น้ำเลขหนึ่งนะคะ ไหลเบานะคะ บางครั้งก็หยุดไหลแล้วนะคะ น้ำเลขสองไหลแรงค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพราะว่าแรงดันในน้ำนะคะ เลขหนึ่งนะคะ มีน้อยกว่าเลขสองค่ะ แรงดันน้ำและอากาศนะคะ ไหลไปอยู่เลขสองมากกว่า ทำให้น้ำในเลขสองนะคะ มีแรงดันอากาศมากกว่า พอมีแรงดันอากาศนะคะ น้ำก็จะไหลแรงขึ้นนะคะ อย่างที่เด็กๆเห็นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เลขหนึ่งหยุดไปแล้วนะคะ ไหลลินๆนะคะ แต่เลขสองเป็นยังไงคะลูก ยังไหลอยู่ตลอดเวลาแล้วไหลแรงนะคะ มามาลงตรงนี้เลยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ วันนี้นะคะเราจะทำการทดลองเรื่องน้ำไหลแรงไหลค่อยนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆนะคะ การทดลองนี้นะคะรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแลเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีวัตถุที่แหลมคมนะคะ กรุณาดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำการทดลองเสร็จแล้วส่งคลิปมาในไลน์ห้องเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ